ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ข้าพเจ้า นางสาวประภาพรสารวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ครูโรงเรียนอนุบาลทุ่งฝน สอนทุกรายวิชา ยกเว้น รายวิชาภาษาอังกฤษ และวิทยาการคำนวณ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำหลักสูตรและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น จัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้มีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการสร้างสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และสื่อทำมือ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับความแตกต่างของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดที่ดีขึ้น มีการวัดการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการวิจัยในชั้นเรียน ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะการทำงาน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีการอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ ที่โรงเรียนได้มอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการเรียนรู้จากการศึกษาด้วยตนเอง และการเข้ารับการอบรม ทั้งในห้องปฏิบัติการ และการอบรมทางออนไลน์ต่างๆ จากนั้นก็นำมาใช้พัฒนางานด้านการจัดการเรียนรู้ของตนเอง ได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสายชั้น ป หนึ่ง และ ป สอง ในการสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้และกระบวนการ พี แอล ซี ในการแก้ไขปัญหาผู้เรียน นอกจากนี้ยังนำความรู้ ความสามารถที่ได้รับจากการพัฒนาตนเอง มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน และทางออนไลน์ ลงไว้ในช่อง YouTube TikTok และ Facebook อีกด้วย ตอนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อการสอนทำมือ เพื่อแก้ปัญหาด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาไทยให้สูงขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการอ่านสะกดคำตามสระในภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง หลังการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อการสอนทำมือ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านสะกดคำตามสระในภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง มีคะแนนการทดสอบที่สูงขึ้น และสุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ